สุขสวัสดีท่านผู้ฟังทุกๆท่าน สำหรับตอนนี้เรามา ทำความรู้จัก กับเรื่อง วิญญาณ จริงๆแล้วแกะดำคัมภีร์ชีวิตทำคลิปเรื่องวิญญาณไว้หลายตอน แต่เป็นตอนที่มัน ไม่ได้บอกที่มาที่ไปของวิญญาณ เป็นเพียงแต่เล่าว่าเท่านั้นเอง ซึ่ง มันก็คงจะยังไม่เกิดประโยชน์กับท่านผู้ฟัง โดยตรง แต่สำหรับคลิปนี้ จะเป็นคลิปที่น่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟัง ที่สนใจในเรื่องนี้ หรือแม้แต่ท่านนักปฏิบัติ ที่ปรารถนาจะรู้ แล้วก็ จำแนกออก เวลาเรา อยู่ในสมาธิ เราจะได้แยกออกว่านี่คือส่วนไหนนี่คือส่วนไหน ก่อนอื่นเราถอยกลับไปทบทวนเรื่องของเรื่องภวังค์ก่อน ภวังค์ก็คือลักษณะการตายใหม่ ลักษณะคนที่ตายใหม่เนี่ย จะเป็นลักษณะเหมือนอยู่ในภวังค์ก็คือครึ่งหลับครึ่งตื่น อันนี้จะเป็นส่วนของผู้ที่นอนตายหลับตายไปหรือ เป็นผู้ป่วย ไม่ได้เกี่ยวกับส่วนที่อุบัติเหตุนะ อุบัติเหตุเนี่ยจะเป็นอีกแบบหนึ่ง ซึ่ง ในลักษณะของภวังค์พวกเนี้ย มันจะ ไม่อยู่ไกลร่างกายนักร่างกายอยู่ที่ไหนก็จะอยู่ในละแวกแถบนั้น เหตุผลเพราะอะไร หนึ่ง ใน ความรู้ส่วนตัว ของแกะดำคัมภีร์ชีวิต แกะดำคัมภีร์ชีวิตเรียกความตายว่า ธาตุแยกก็คือธาตุนั้นแยกจากกัน เราจะเรียกว่าแตกก็ได้แยกก็ได้แต่จริงๆใช้คำว่าแยกจะดีกว่าเพราะว่าถ้าใช้คำว่าแตกนั้น จะเป็นส่วนของ อุบัติเหตุตายหรือตายโหง แต่ถ้าแยกเนี่ยหมายถึงว่ามันหมดเวลา สภาพธาตุเนี่ย มันไปต่อไม่ได้ โดยที่ไม่เกี่ยวกับอายุไขนะสภาพธาตุเนี่ย ไม่เกี่ยวกับอายุไขคือถ้ามันไปต่อไม่ได้เนี่ยมันก็จะแยกจากกัน เราเรียกว่าป่วยตาย นี่คือเรื่องที่เชื่อว่าท่านผู้ฟังหลายๆท่าน น่าจะเคยได้ยินบ้างแต่ ยังไม่มีใครมาชี้ ลงไปในประเด็นสำหรับแกะดำ เล่าเรื่องนี้ชี้ลงในประเด็นได้เพราะว่า เราอยู่ในเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์ แล้วก็เข้าไปช่วยเหลือผู้คนที่อยู่ในอาการแบบนี้ เยอะมาก คือไม่ได้หมายความว่าช่วยคนที่ตายนะ หมายความว่าช่วยคนที่อยู่ในกรรมฐานแล้วกลับมาร่างไม่ได้ เข้าร่างไม่ได้นี่ก็ส่วนหนึ่ง สองผีเข้า โดนคุณไสยเดรัจฉานวิชา ส่งวิญญาณ มากันไว้ ส่งผีมากันไว้ว่ายังไง เราเข้าร่างไม่ได้ นี่ก็ส่วนหนึ่ง ซึ่งในการที่เราจะเข้าไปรู้จักเรื่องเหล่านี้ มันก็หนีหลักปฏิบัติไม่ได้ก็คือหลักการ ฝึก สมาธิกรรมฐานในเบื้องต้นก็คือเรื่องของอสุภะ เรื่องของธาตุสี่อาการ32พวกนี้เราต้องรู้ แล้วก็ เราจะต้องรู้ต่อไปอีกด้วยก็คือเรื่องของธาตุ ที่มีรายละเอียด คือสำหรับแกะดำแล้วเนี่ย จะเรียกว่าธาตุทั้ง6ถ้าพูดถึงคนและสัตว์นี่นะ ไม่ได้พูดถึงธาตุสี่ เพราะว่าธาตุสี่นั้นจะพูดถึง คนสัตว์สิ่งของที่เป็นกองสังขาร แต่ถ้าเป็นเรื่องราวเป็นชีวิตด้วยนี่ มันจะต้องมีอีกสองธาตุก็คือวิญญาณธาตุกับอากาศธาตุ ซึ่งส่วนนี้นี่ จะสงเคราะห์เข้าไปอยู่ในขันธ์ห้าตัววิญญาณธาตุกับอากาศธาตุนี่นะ จะผสมอยู่ในขันธ์ห้า ซึ่งจะเป็นตัวเชื่อมธาตุสี่กับขันธ์ห้าให้อยู่ด้วยกัน ฉะนั้นตัวตนที่เราเรียกว่าคนและสัตว์ความรู้สึกต่างๆน่าจะเกิดจากตัวสองธาตุนี้ก็คืออากาศธาตุกับ วิญญาณธาตุ แต่นี่เรามาดูกันว่าเมื่อธาตุแยกออกจากกันแล้วเนี่ยเกิดอะไรขึ้น ธาตุแยกออกจากกันก็จะเริ่มต้นตั้งแต่อากาศก่อน อากาศออกไปก่อน อากาศออกไป ลมกับไฟจะกอดกันอยู่ ต้องดูอีกครั้งนะท่านผู้ฟัง อากาศออกจาก ธาตุสี่ออกจากสังขารไปคือลมหายใจนั่นแหละหายใจไม่ได้ละ ดับลง ลมกับไฟยังกอดกันอยู่ในร่างกายแล้วก็จะดันออกตัวลมกับไฟตัวนี้แหละเราเรียกว่าธาตุทั้งสองที่จรไปในรูปแบบของ ความรู้สึก หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าวิญญาณนั่นแหละ แต่เป็นวิญญาณธาตุ ถ้าหากท่านใดเรียนเรื่อง วิญญาณ ท่านจะรู้ว่าวิญญาณนั้นจะอยู่ในหูในตาในจมูก ใน อายตนะ12ก็คือในทวารทั้งหลายนั่นเองก็คือความรู้สึก แต่นี้เมื่อร่างกายนั้นมันธาตุสี่มันดับไปมันไม่มีความรู้สึก แต่มันจะแยกออกรู้สึกไปอยู่ส่วนหนึ่งไม่รู้สึกกองอยู่ก็ส่วนหนึ่ง ที่กองอยู่กับที่เลยก็เรียกว่าดินกับน้ำ หรือเราเรียกกันว่าศพนั่นแหละ ส่วนที่ออกจาก ดินกับน้ำไปก็คือลมกับไฟอันนี้เป็นพลังงานเราเรียกว่าวิญญาณ แต่ให้ความหมายว่าเป็นวิญญาณธาตุ แกดำพูดถึงภวังค์หลังความตายนั่นหมายถึงตัวลมกับไฟออกไปในละแวกใกล้ๆคือร่างกายอยู่ไหน ลมกับไฟที่เป็นพลังงานวิญญาณความรู้สึกก็จะวนอยู่แถวนั้น นั่นก็คือเหตุผลที่ทำไมที่ป่าช้าที่เขาเผาศพ ที่ต่างๆที่มีการเอาศพไปทิ้งนี่ไปฝังไปเผาไปทำไปฌาปนกิจอะไรก็แล้วแต่ เราจะเห็นว่ามีวิญญาณอยู่แถวนั้น เพราะว่าเขาจะไปตามเขาจะดึงกันดินกับน้ำแม้จะถูกทำลายลงด้วยการเผาทิ้งแล้วก็ตามเขาก็จะไปรวมกันเขาจะไปวนกันอยู่ ก็เลยเกิดเป็นรูปร่างขึ้นมาอันนี้เขาเรียกว่าวิญญาณในส่วนหนึ่งแต่เป็นวิญญาณธาตุ มันมีสองวิญญาณท่านผู้ฟัง วิญญาณธาตุกับวิญญาณขันธ์ ส่วนที่เป็นวิญญาณธาตุไม่ต้องถามหรอกว่าจะได้ไปไหนฉะนั้นคนที่ใช้คำว่าตายแล้วไปไหนเนี่ยถ้าจะอธิบายให้ชัดต้องอธิบายเรื่องวิญญาณธาตุกับวิญญาณขันธ์ให้ละเอียดซะก่อนว่าวิญญาณธาตุเกิดจากอะไรวิญญาณขันธ์เกิดจากอะไร เพราะไม่เช่นนั้นนี่มันจะกลายเป็นฟังกันไปเฉยๆแล้วก็คิดต่ออีก แล้วก็เพิ่มความสงสัย ฉะนั้น หายสงสัยแน่นอนท่านผู้ฟังถ้าท่านนั่งกรรมฐาน แล้วก็ฝึกให้ถูกต้องทบทวนพิจารณาให้ดีไม่หลอกตัวเองนะท่านนะ ท่านจะเห็นและเข้าใจ แต่ท่านจะสงสัยจนไม่มีวันจบวันสิ้นก็คือท่านฟังเขา หลายคนเลือกที่จะไปปฏิบัติธรรม ตามสำนักต่างๆที่มีครูบาอาจารย์คอยบอกคอยเตือนคอยสอนคอยบอกวิธี ก็ดีท่านผู้ฟังแต่ท่านต้องอย่าลืมว่าหลังความตายไม่มีใครพาเราไปนะ ท่านลองฟังคำโบราณนะ 4 คนหาม 3 คนแห่ 1 คนนั่งแคร่ 2 คนพาไป อันนี้มีคนพูดบ่อยนะ4 คนหาม บางก็บอกว่าธาตุสี่นะ3 คนแห่ สามคนแห่คืออะไรสามคนแห่ สามคนแห่ คือ สิ่งที่เป็น กุศลอกุศล และก็สิ่งที่เป็นกลางระหว่างกุศลและอกุศลนะ หนึ่งคนนั่งแคร่คืออะไรหนึ่งคนนั่งแคร่ก็คือตัวเราที่เราคิดว่าเป็นเราที่เราเรียกว่าเรา แล้วก็สองคนพาไปล่ะ สองคนพาไปหลายคนก็บอกว่าเป็นบาปกับบุญ ถามว่าใช่ไหมใช่ส่วนหนึ่งแต่จริงๆแล้วถ้าบาปกับบุญมันจะต้องเป็นสามก็คือตามหลักของพระอภิธรรม มันจะต้องมีกุศลธรรมาอกุศลธรรมาและอัพยากตธรรมามันต้องเป็นสามอย่าง มันต้องมีตรงกลางด้วยเราเรียกว่าสามคนแห่ ไอ้สามคนแห่เรียกตรงๆเลยก็คือกรรมนั่นแหละการกระทำ ที่เป็นสามอย่าง ไอ้ส่วนสองคนพาไปเนี่ยไม่เรียกว่ากรรมท่านผู้ฟังแต่เราเรียกว่าอารมณ์ อารมณ์ดีกับอารมณ์ไม่ดีเราเรียกว่าอิทธารมณ์และอนิฏฐารมณ์ไอ้สองคนพาไปปัญหาใหญ่ไอ้สองคนที่จะพาไปที่ไหนนึกไม่ออกก็ให้นึกถึงวัวสองตัวที่ลากเกวียนคือเราไป ถ้าวัวสองตัวเดินเท่ากันเกวียนจะวิ่งตรง แต่ถ้าวัวสองตัวเดินตัวหนึ่งไม่เดินอีกตัวหนึ่งเดินเกวียนมันจะหมุน นี่คือคำถามและนี่คือหนึ่งความหมายในคลิปสั้นที่แกะดำ ทำส่งไปก่อนหน้านี้ก็คือว่า ไอ้เรื่องตายแล้วไปไหนเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาใหญ่ถ้าได้ไป เพราะมันก็จะได้ไปเกิดไปเป็นนู่นเป็นนี่เพราะกรรมมันจะได้ส่งผลเป็นวิบาก แต่ถ้าเกิดตายแล้วไม่ได้ไปไหนมันวนอยู่กับที่นะสิ อันนี้เป็นปัญหา ใช่ท่านผู้ฟัง ส่วนใหญ่ไม่อยากจะใช้เป็นหลักการว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่ คน ไม่รู้ว่าตัวเองตาย นี่คือเรื่องหนึ่งสอง รับความจริงไม่ได้ว่าตัวเองตาย มันก็จะไปไหนไม่ได้มันก็จะวนมันก็เหมือนกับ ไม่ไปไหนอะ ถ้าวนอยู่ฉะนั้นไอ้การไม่ได้ไปไหนนี่คือปัญหาใหญ่ และก็เป็นที่มาของความทุกข์ ทุกขโทมนัสสุปายาสาปินะไม่ใช่ทุกข์ทรมานทางกายคือมันเป็นทุกข์ใจที่ ไร้ การอธิบายเรื่องทุกข์ขนาดใด มันเป็นทุกขโทมนัส โศกเศร้านั่นคือเหตุผลที่เราเห็นวิญญาณส่วนหนึ่งเลย ก้มหน้าโดยเฉพาะวิญญาณที่ ตายโหง พวกนี้นี่เขาไม่ถือว่าเขาตายเขาจะก้มหน้าไม่รับอะไร ส่วนวิญญาณที่ ถึงคราวตาย ก็นี้ไม่ต้องพูดถึงเขาเพราะว่าเขาจะเป็นวิญญาณเลยตายก็ร่างกายก็อยู่แล้วเขาก็จะมีผู้พาไปนั่นก็คือเจ้ากรมการก็จะส่ง ผู้ที่จะมารับเขาไป จะไปส่วนไหนเช่นอาจจะไปที่ศาลาพันห้อง หรือไปที่เมืองขินทเขต ก็แล้วแต่จะไปนะไอ้ส่วนนั้นไม่ใช่ปัญหาใหญ่ส่วนนั้น แต่ส่วนที่เป็นปัญหาใหญ่คือส่วนที่ไม่มีใครมารับพาไป ก็คือร่างกายไม่ไหวแต่ว่าเวลายังไม่หมดอันนี้ก็ตกหล่นอยู่กลายเป็นวิญญาณ นี่แหละคือความหมายที่แกะดำพูด เป็นนัยยะไว้ว่า ได้ไปมันดีแต่ถ้าไม่ได้ไปนะสิแย่นะเพราะหนึ่งคนไม่เห็นเรา สองเราเห็นคนนี่คือเรื่องที่หนึ่งแย่นะแย่นะ สอง เรา จะมีชีวิตหรือมีดวงวิญญาณมีความรู้สึกแบบเดียวกับที่เราเป็นคนคือมีหิวมีร้อนมีหนาวอันนี้ยิ่งแย่ใหญ่เลยท่านผู้ฟัง ดังนั้น มันเป็นเรื่องที่ไม่ใช่เล่าให้กันฟัง แล้วเชื่อ แต่เล่าให้ฟังเพื่อให้ทบทวนดูว่าใช่หรือไม่ ลองทบทวนดูทบทวนไปทบทวนมาท่านผู้ฟัง ฉะนั้นสมาธิกรรมฐานจะช่วยพวกท่านได้ อย่าเพิ่งไปหวังว่าใครจะเป็นผู้รู้ชี้ พึ่งตัวเองก่อนท่านผู้ฟังพึ่งตัวเองก่อน ฉะนั้นท่านสามารถเข้ามาเรียนรู้เรื่องเหล่านี้ได้ฝึกเรื่องเหล่านี้ได้ โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องไปเจอสถานการณ์เหล่านั้นแล้วแก้ไขไม่ได้เพราะว่ามันจะต้องเป็นไปตามนั้น นั่นคือเหตุผลที่แกะดำคัมภีร์ชีวิตพูดเรื่องผีพูดเรื่องวิญญาณแต่ว่าไม่ได้ชี้ต้นเหตุมาให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ด้วยเหตุใด อันนี้ไม่ใช่หลักทฤษฎีนะท่านผู้ฟัง เป็นหลักประสบการณ์ที่แกะดำคัมภีร์ชีวิต เกี่ยวข้องกับเรื่องเหล่านี้มาถ้านับเวลาถึงวันนี้ที่พูดอยู่30 ปีได้แล้วท่านผู้ฟัง30 ปีที่แกะดำรู้เรื่องเหล่านี้มาตลอด แล้วก็อยู่กับผู้คนไม่ได้เพราะรู้ว่าคนเนี่ย แต่ละคนคิดแบบไหนเป็นอย่างไร เราบางทีเราก็รับเขาได้บางทีเราก็หน่ายเขาที่จะอยู่ใกล้ นั่นคือเหตุผลที่แกะดำเลี่ยงที่จะไปสมาคมกับผู้คนจำนวนมาก เอาละท่านผู้ฟังเวลาก็พอสมควรอยู่ตั้งใจอยากจะเล่าเรื่องอะไรก็อยากจะเล่าให้จบให้ยาวให้สิ้นไป ไม่ใช่เทคนิคอะไรหรอกแต่ ท่านผู้ฟังต้องเข้าใจอย่างหนึ่ง ท่านผู้ฟังกำลังฟังสื่อสาธารณะที่เป็นช่อง เสียงออนไลน์อยู่ มันมีหลายเรื่องที่แกะดำยากที่จะอธิบายแต่ให้รู้ความหมายชัดๆคือ ท่านติดตามฟังท่านก็จะรู้หรือท่านฟังแค่นี้แล้วก็ทบทวนดูท่านก็จะเข้าใจ ก็ฝากไว้ให้คิดสำหรับในตอนต่อไปแกะดำจะพูดถึงว่า เมื่อเป็นวิญญาณแล้วจะอยู่อย่างไร